大家好，欢迎大家收看开心学汉语กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Poppy Yang เรียนสนุกเรียนง่ายได้ผลแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะ Poppy ก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง ปีเดือนวันนะคะ หรือวันเดือนปีนั่นเองก็คือ年月日星期เราไปดูพร้อมๆกันบนกระดาน
เริ่มจากคำ
นะคะคำเหล่านี้นะคะก็คือเกี่ยวกับวันต่างๆนะคะ สังเกตไหมคะว่าคำศัพท์ที่อยู่บนกระดานจะมีตัวอักษรอยู่ตัวหนึ่งที่เหมือนกันหมดเลย คืออะไรเอ่ยคะ ใช่เลยค่ะ ตัวเทียนนะคะ ก็คือเทียนตัวนี้นะคะ เทียนทุกอันจะมีอักษรตัวเทียนทั้งหมดนะคะ แล้วตัวเทียนนี่แปลว่าอะไรคะ ค่ะ ตัวเทียนแปลว่าท้องฟ้าค่ะ แต่ในที่นี้นะคะเราใช้กับวันก็จะหมายถึงวันนะคะ อย่างเช่น一天หนึ่งวัน两天สองวัน三天สามวัน四天ก็สี่วันนะคะ เรามาดูบนกระดานกันดีกว่านะคะคำแรก Poppy จะเริ่มจากวันนี้นะคะ ภาษาจีนออกเสียงว่า今天今天วันนี้ ไปอนาคตนะคะ明天明天จะหมายถึงวันพรุ่งนี้后天后天หมายถึงอะไรคะมะรืนนี้นะคะ后天มะรืนนี้ถัดจากมะรืนนี้ลงไปนะคะคำนี้ง่ายนะ เติมแค่คำว่าต้าที่แปลว่าใหญ่ลงไปด้านหน้านะคะ เป็นต้า后天大后天ก็จะหมายถึง 3 วันข้างหน้านะคะ คราวนี้เราย้อนกลับมาที่อดีตบ้าง โดยเริ่มจาก今天ที่แปลว่าวันนี้昨天昨天昨天มีความหมายว่าอะไรคะ เมื่อวานนี้ถูกต้องค่ะ前天前天ก็จะมีความหมายว่าวานซืนนะคะ ถัดจากวานซืนไปง่ายอีกแล้ว เติมคำว่าต้าไว้ด้านหน้าเป็นต้าเฉียนเทียนต้าเฉียนเทียนหมายถึง 3 วันที่ผ่านมา再说一遍今天明天后天大后天วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ และ 3 วันข้างหน้า今天昨天前天大前天วันนี้ เมื่อวานนี้ อันนี้คืออะไรคะ วานซืนและ3 วันเรื่องวันแล้วนะคะ
เราได้เรื่อง
แล้วก็มาดูชื่อวันต่างๆในภาษาจีนกันนะคะ เวลาที่เราอยากจะทราบว่าวันนี้เป็นวันอะไรนะคะ ก็คือแบบจันทร์อังคารพุธแบบนี้เราต้องถามว่าอะไรคะ星期几星期几星期นะคะจริงๆแล้วมีความหมายว่าสัปดาห์นะคะจีนี่ใช้ถามตัวเลขนะคะพอรวมกันนะคะมันเป็นสำนวนในการถามชื่อวันนะคะในการถามชื่อวันว่าวันนี้คือวันอะไรนะคะ星期几星期几ก็คือวันอะไรนะคะเวลาได้ยินคำถามแบบเนี้ย星期几คำตอบที่ให้นะคะจะต้องเป็นชื่อวันต่างๆนะคะเรามาดูทั้ง7วันมีชื่อว่าอะไรบ้างเอ่ย星期一星期一นะคะ星期สังเกตไหมว่าเหมือนกับคำถามเมื่อสักครู่ที่ถามด้านบนนี้ตัวเดียวกัน星期星期นะคะเราตัดจีทิ้งออกไปใส่ตัวเลข1ก็คือ อีลงไปนะคะ星期一星期一ก็คือวันจันทร์นะคะจำง่ายๆเลยนะคะวันแรกที่เราไปทำงานหรือ ไปเรียนหนังสือก็คือวันจันทร์ใช่ไหมคะก็นับเป็นวันที่1ของสัปดาห์เนาะจำแบบนี้จะได้จำง่ายๆ星期一星期一วันจันทร์พอวันอังคารก็คือวันที่2ของสัปดาห์2คืออะไรคะถูกต้อง二二ก็จะเป็น星期二อ๋อ对不起二在这里星期二星期二วันอังคารนะคะวันพุธก็เป็น三星期三星期三ก็เป็นวันพุธนะคะ星期四星期四ก็เป็นวันพฤหัสเก่งมากคราวนี้วันศุกร์ก็คือศุกร์ก็คือเป็นวันที่5และ5กินนึกกันคืออะไรคะอูอูก็จะเป็น星期五星期五ก็คือวันศุกร์พอวันเสาร์ก็เป็นวันที่6แล้วใช่ไหมคะ6ออกเสียงว่าอะไร六六ก็จะเป็น星期六星期六ก็เป็นวันเสาร์นะคะ คราวนี้พอถึงวันอาทิตย์ วันที่เราก็นึกแล้วนึกอ๋ออาทิตย์ก็คือวันที่7งั้น星期七星期七ผิดนะคะไม่มีคำนี้นะคะ7อันนี้ไม่ได้เลยนะคะวันอาทิตย์เป็นวันพิเศษนะคะวันอาทิตย์นะคะภาษาอังกฤษเรียกว่า Sunday ใช่ไหม Sunday ภาษาไทยก็อาทิตย์อาทิตย์ก็คือดวงอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นภาษาจีนเขาก็ใช้คำว่าอาทิตย์เหมือนกันนะคะนี่เลยค่ะ星期日星期日星期日นะคะก็หมายถึงวันอาทิตย์นะคะใส่ลงไปในกรอบแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องจำพิเศษนะคะ星期日คือวันอาทิตย์มาดูว่า日แปลว่าอะไรคะ日ก็มีความหมายว่า นี่เลย sun หรือพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ再跟我读一遍星期几วันอะไร星期一วันจันทร์星期二星期三星期四星期五星期六星期日ก็เป็นวันอาทิตย์ งั้น Poppy ขอถามสัก 2-3 คำถามนะคะ สมมติว่าวันนี้เป็นวันพุธนะ ถามว่า今天星期几今天星期几วันนี้วันอะไร วันนี้เป็นวันพุธไหน ต้องพูดว่ายังไงคะ ใช่ไหมมาเฉลยดีกว่า งั้นวันพุธก็คืออันนี้ใช่ไหมคะซันก็จะตอบว่า今天星期三今天星期三โอเค งั้นเริ่มจากวันนี้ที่เป็นวันพุธแล้วกัน今天星期三那么明天星期几明天星期几แปลว่าอะไรคะ明天คือวันพรุ่งนี้ถูกต้องค่ะ วันพรุ่งนี้เป็นวันอะไร明天星期几คำตอบคือ明天星期四明天星期四พรุ่งนี้เป็นวันพฤหัสนะคะ อีกคำถามหนึ่ง昨天星期几昨天星期几昨天是什么意思昨天แปลว่าอะไรคะ ถูกต้อง对了昨天ก็คือเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้น昨天星期几เมื่อวานนี้วันอะไร昨天星期二昨天星期二เมื่อวานนี้เป็นวันทางนี้นะคะ พอเราได้รู้จักชื่อวันต่างๆไปแล้วนะคะ เราก็อยากจะรู้ว่าเอ๊ะวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่แล้วเดือนอะไรล่ะ ภาษาจีนก็ถามกันยังไงคะ ก็ถามว่า今天几月几号今天几月几号今天几月几号นะคะ今天ก็หมายถึงวันนี้ถูกต้องค่ะ几月月แปลว่าเดือนนะคะ几ก็คือใช้ถามถึงตัวเลขนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย几月ก็จะมีความหมายว่า เดือนอะไรนะคะ几号几号号นะคะแปลว่าวันที่ เพราะฉะนั้น几号ก็จะหมายถึงวันที่เท่าไหร่นะคะ หลายๆคนถามว่าทำไมไม่ใช้คำว่า什么ล่ะ什么นะคะ เคยบอกแล้วว่า什么จะใช้ถามเป็นพวก สัตว์สิ่งของต่างๆนะคะ แต่ว่าชื่อเดือนในภาษาจีนเนี่ยมันเป็นตัวเลขนะคะ เขาก็เลยใช้คำว่าจีเนาะ ใช้จีในการถามนะคะ เพราะฉะนั้นอยากทราบว่าเดือนอะไรวันอะไร เราก็ถามว่า今天几月几号今天几月几号วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่และเดือนอะไรคะคำตอบนะคะ เรามารู้จักชื่อเดือนต่างๆกันก่อนค่ะ ชื่อเดือนในภาษาจีนเนี่ยเขาบอกว่าจำง่ายๆ ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เรานับ1ถึง12นะคะ 1 ปีมี 12 เดือนนับ1ถึง12 ได้ก็สบายละได้หมดทั้ง 12 เดือนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่าเดือนในภาษาจีนเรียกว่าอะไรเรียกว่า月月นะคะคำว่า月เนี่ยนะคะเดิมทีนะคะหมายถึงพระจันทร์นะคะพระจันทร์นะคะแต่ในนี้เนี่ยเราทำหน้าที่เป็นแบบชื่อเดือนก็จะหมายถึงเดือนนั่นเองนะคะมาดูเดือนมกราเรียกว่าอะไรคะอี月อี月นะคะก็คือเดือนมกราคมนะคะคราวนี้พอเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนที่2นะคะเราก็ใช้คำว่า二เข้ามานะคะวางข้างหน้าคำว่า月นะคะค่อยๆไล่ตาม Poppy ไปจนถึง12ที่แปลว่า12เลยนะคะ二月三月เดือนมีนาคมนะคะ四月เดือนเมษายนนะคะ五月五月ก็เดือนพฤษภาคม六月六月เดือนกรกฎาคมอ๋อไม่ใช่สิเดือนมิถุนายนเนาะภาษาไทยยังยากกว่าเลยเนาะต้องจำชื่อนะคะภาษาจีน六月เดือนมิถุนายน七月七月ก็เดือนกรกฎาคม八月八月เดือนอะไรคะสิงหาคม九月九月九月เดือนที่9แล้วก็คือเดือนกันยายน十月十月เดือนที่10ก็ตุลาคม十一月十一月เดือนพฤศจิกายนและสุดท้ายแล้วค่ะ十二月十二月เดือนธันวาคมค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ต้องการทราบวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรก็ถามว่า今天几月几号今天几月几号เราลองมาตอบกันค่ะวันนี้เนี่ยเป็นวันที่2เดือนกรกฎาคม2กรกฎาคมนะคะ2นึกก่อน2เรียกว่าอะไรคะ二ก็ต้องเป็น二号ตรงนี้นะ二号เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนที่เท่าไหร่ละเดือนที่7ใช่ไหม7ก็เป็นชีเพราะฉะนั้นก็ฉีเย่นะคะว่าแต่คนไทยเราเรียกว่า2กรกฎาคมเราจะตอบว่า二号七月ถูกไหมผิดนะคะจำเอาไว้เลยคนจีนนะคะเวลาเขาเรียงลำดับนะคะเขาจะเรียงจากใหญ่ไปเล็กนะคะใหญ่ไปเล็กซึ่งตรงกันข้ามกับคนไทยคนไทยเราจะเรียงจากเล็กไปใหญ่เล็กไปใหญ่คนจีนต้องเป็นใหญ่ไปเล็กเพราะฉะนั้นเอาอะไรขึ้นก่อนเอาวันที่หรือเดือนขึ้นก่อนคะต้องเอาเดือนขึ้นก่อนโอเคงั้นเรามาตอบกัน今天几月几号今天7月2号今天7月2号今天七เอา七ใส่หน้า月นะคะ七月2号วันนี้เป็นวันที่2เดือนกรกฎาคมที่เราก็เรียนทั้งชื่อวันไปแล้วการถามวันที่การถามเดือนไปแล้วหลายๆคนก็สงสัยว่าเอ๊ะเราซื้อคะถ้าอยากจะบอกว่าสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปเดือนนี้เดือนหน้าเดือนถัดไปเนี่ยจะต้องพูดว่ายังไงคะโอ้ยง่ายมากเลยนะคะเรามาดูบนกระดานกันค่ะ อย่างเมื่อกี้นะคะสอนคำว่าเดือนไปแล้วยังจำได้ไหม怎么说月对了月นะคะเดือนคือ月那么สัปดาห์ล่ะคะ星期โอเคถ้าจำได้แล้วงั้นมาดู3คำที่ต้องจำเพิ่มก็คือ这上下这มีความหมายว่านี่นะคะ this นะคะ this ในภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้น这个月这个月ก็คือเดือนนี้ this month นะคะ这个月เดือนนี้คราวนี้เนี่ย เดือนถัดไปเดือนถัดไปในอนาคตเราใช้คำว่า下下ที่แปลว่าข้างล่างนะคะ下แต่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าข้างล่างจะหมายความว่าถัดไป next นะคะ下个月下个月เดือนหน้า next month เนาะต่อมานะคะคราวนี้ย้อนอดีตไปนะคะเป็น เดือนที่แล้วก็จะเป็นช่างนะคะช่างที่แปลว่าข้างบนนะคะ上个月上个月ก็จะหมายถึงเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วนะคะ คราวนี้พอเป็นสัปดาห์สัปดาห์การใช้ชัวร์หรือ是星期ใช่ไหม星期สัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เติมเหมือนกันเติม这下上ลงไป这个星期这个星期ก็จะมีความหมายว่าสัปดาห์นี้นะคะสัปดาห์นี้下个星期下个星期ก็จะมีความหมายว่าสัปดาห์ถัดไปนะคะสัปดาห์หน้าต่อมา上个星期上个星期ก็จะมีความหมายว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะสัปดาห์ที่แล้ว上个星期นะคะเป็นไงเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหม มีคำถามอีกแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวตอบให้เดี๋ยวตอบให้หลายคนตอนนี้ถามว่า เหมือนหนูเคยได้ยินแบบเขาพูดแค่เจอชิงชีไม่เห็นมีเกอร์แบบ บนกระดานของเราซื้อเลย ไม่ต้องสงสัยค่ะ พูดแบบนั้นได้เหมือนกันนะคะก็คือตัดคำว่าเก้อทิ้ง可以省略掉นะคะละทิ้งได้ก็จะพูดสั้นๆว่า这星期这星期上星期上星期หรือ下星期ก็ได้เราก็ได้เรียนทั้งชื่อวันชื่อเดือนการถามวันอะไรไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะตอนนี้ Poppy Yang ก็จะมาฝากคำถามไว้ดูซิจะตอบถูกหรือเปล่านั่นคือ你的生日是几月几号你的生日是几月几号หาฟังไม่ออกเหรอคะ ให้บอกความหมายงั้นมาดูบนกระดานกันอีกครั้งเลยค่ะ นี่เลย你的生日是几月几号？你的生日是几月几号？你的你的你แปลว่าคุณ的เป็นการแสดงความเป็นเจ้าของนะคะ เมื่อรวมกัน你的你的ก็มีความหมายว่าของคุณ生日生日แปลว่าวันเกิดนะคะ你的生日วันเกิดของคุณ是แปลว่าเป็นหรือคือ几月几号เรียนไปแล้วก็วันที่เท่าไหร่เดือนอะไรนะคะ你的生日是几月几号วันเกิดของคุณคือวันที่เท่าไหร่และเดือนอะไรนะคะ งั้น老师ขอลองตอบก่อนนะคะ ตอบดูซิว่าทุกคนจะแปลออกไหมนะคะ我的生日是11月30号。我的生日是11月30号。รู้หรือยังเราจะเกิดวันไหนคะเดี๋ยวลองมาแปลดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะกลับมาดูอีกทีนึง那么我再问一下ขอถามก่อนนะคะ เป็นคำถามไว้เป็นการบ้าน你的生日是几月几号？你的生日是几月几号？โอเค ลองตอบดูเดี๋ยวจะกลับมาตรวจนะคะ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้ค่ะ谢谢大家的收看，再见。